ตอนนี้ยังไหวอยู่ฮะแต่ว่ามันจะมีบาง อาทิตย์อย่างอาทิตย์นี้แหละที่ขึ้นมาวันนี้ปุ๊บแล้วก็ลงไปใหม่แล้วก็ขึ้นมาต่ออีกอะไรเงี้ยต่อกันมันอาจจะไม่ไหวเดี๋ยวต้องขอดูก่อนคือจริงๆที่ลง IG ก็แบบ อยากให้คนรู้ว่าก็เหนื่อยอยู่นะถ้าไม่ไหวก็ให้เข้าใจกันนะอะไรเงี้ยครับ
แต่ก็ยังไม่อยากทิ้งงานใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับพี่เพราะลิก็ตอนแรกลิก็คิดว่าแบบเอ้ยเดี๋ยวหายไปก่อนแล้วมาใหม่คนก็คงจะโอเคมั้งแต่ว่าถ้าเกิด เราประคองไปได้เนี่ยแล้วก็ ค่อยๆประคองไปดีกว่า
ใจจริงเราริทอยากทั้งเป็นหมอแล้วทั้งทำงานในวงการอยู่ด้วยใช่ไหมครับ
ถ้าเอาจริงๆก็อยากอย่างนั้นฮะถ้าเอาจริงก็อยากงั้นแต่ว่าตอนนี้ อนาคตมันก็ เลือกไม่ได้ครับเพราะไม่รู้ว่าจบไปจะมีเวลามาทำงานไหมก็ไม่มีใครตอบได้ยกเว้นว่าถึงเวลาวันนั้นจริงๆอะไรเงี้ยครับ
ตอนนี้ก็เน้นหนักไปทางนู้นมากกว่า
ใช่ตอนนี้เน้นเรียนครับก็คือถ้าเกิดว่างจริงก็ค่อยจะทำงานถ้าเกิดมีเรียนก็จะไม่รับงานเลยใช่ครับ
ริทถ้าสมมติริทหายไปอย่างเงี้ยแฟนคลับเข้าใจไหมคะได้ทำความเข้าใจกับแฟนคลับอะไรอย่างงี้ไว้หรือยัง
เรียกว่าแฟนคลับเข้าใจนะฮะเรียกว่าแฟนคลับเข้าใจตอนนี้ยังไม่ถึงกับเบรกครับก็คืออย่างที่บอกคือไหวแค่ไหนเท่านั้นมีเวลาว่างก็ทำถ้าไม่ว่างก็ไม่ทำไม่หักโหมเกินไป
จริงๆเราเสียดายไหมคะกับวงการนี้ถ้าสมมติเราต้องแบบเฟดตัวไปอะไรอย่างเงี้ย
เสียดายไหมล่ะฮะเสียดายก็เสียดายครับแต่มันก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่า ถ้ามันจะต้องหายไปจริงๆก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเป็นหมอก็ดีเป็นอาชีพที่เราก็อยากเป็นตั้งแต่เด็กด้วยแล้วก็ได้ช่วยเหลือคนด้วยยิ่งตอนนี้ได้คือแต่ก่อนมาเรียนในห้องเลคเชอร์ไงตอนนี้แบบได้เดิน round ward ได้รักษาคนไข้จริงๆแล้วมันก็ยิ่งแบบมีกำลังใจมากขึ้นที่จะแบบรักษาคนอะไรเงี้ยมันก็แบบมีความสุขมากขึ้นด้วยอะไรเงี้ยถ้าเกิดตรงนี้หายไปจริงๆก็ไม่เป็นไรครับ